ในรายการโหนกระแสล่าสุดที่ไอซ์ปรีชญาและคุณแม่ออกมาเปิดใจปมซื้อไซยาไนด์มาไล่สัตว์เลื้อยคลานในบ้าน ร้องไห้โฮเห็นข่าวโดนโยงปมอดีตผู้จัดการเสียชีวิตหลังจากที่นางเอกสาวไอซ์ปรีชญายอมรับเป็นนางเอก100 ล้านสั่งซื้อไซยาไนด์ขณะที่มีข่าวแอม ไซยาไนด์กำลังโด่งดังล่าสุดวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 ไอซ์ปรีชญาและคุณแม่ได้มาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัย โดยไอซ์ปรีชญาและคุณแม่เผยไม่รู้มาก่อนว่าการซื้อหรือครอบครองไซยาไนด์มีความผิด ตอนสั่งก็เห็นข่าวแอมไซยาไนด์แล้วคุยกับแฟนซึ่งแฟนไอซ์บอกว่าต่างประเทศซื้อไม่ได้ แต่ไอซ์บอกว่านี่ประเทศไทยจากนั้นได้ค้นหาใน Google และลองกดสั่งซื้อไซยาไนด์ แต่เมื่อได้รับมาจริงตอนแรกก็ตกใจมากเพราะขวดยาที่ส่งมาเหมือนกับที่เห็นในข่าวไม่มีผิด แต่เมื่อได้ยามาแล้วก็เก็บไว้ไม่กล้าใช้ก่อนจะนำไปส่งตำรวจ แม่ไอซ์ปรีชญาเผยความจำเป็นที่ต้องซื้อไซยาไนด์บ้านเราซื้อมานานอีกโครงการตอกเสาเข็มซุด เกิดโพรงรูต่างๆมีตัวเงินตัวทองแมวโดนกินงูเห่าอยู่ในจานข้าวมีงูเหลือมแม่อยู่ด้วยความกลัว พอมีข่าวยอมรับว่าใช่เราซื้อจริงแสดงความบริสุทธิ์ไปสน.บางเขนเราไม่ได้เปิดใช้นะ เราไม่รู้ตัวเงินตัวทองฆ่าไม่ได้สัตว์คุ้มครองแต่งูและตะขาบกัดเราแล้วด้วยแม่บ้านกลัวมากบ้าน เป็นหมู่บ้านค่อนข้างแพงมากด้วยแม่ลองหลายวิธีแล้วช็อกผงทำได้แต่สัตว์เล็กๆสัตว์มีพิษยังอยู่ เราไม่ได้ปิดบังเราซื้อจริงตำรวจยังบอกจะมาเอากลับคืนเมื่อไหร่ก็ได้ เราก็เลยตกลงมันผิดหรือไม่ผิดเราไม่มีความรู้เราไม่ได้เจตนา นอกจากนี้ยังมีปมที่มีสื่อเพจหนึ่งนำรูปไอซ์ปรีชญาไปขึ้นคู่กับโก้อดีตผู้จัดการไอซ์ปรีชญา ที่เสียชีวิตไปแล้วในช่วงเดียวกับเหยื่อแอมเรื่องนี้ไอถึงกับร้องไห้โฮออกมาแล้วเปิดใจพูดว่าหนูรักมากพูดไม่ออกเห็นข่าวรู้สึกแย่ ไม่น่าจะโยงแบบนั้นได้สื่อในทางตายช่วงเดียวกับเหยื่อ แม่ไอกล่าวว่าโก้อดีตผู้จัดการป่วยอยู่โรงพยาบาล 5-6 วันแม่ไปเยี่ยมจากนั้นก็กลับมาบ้านเสียชีวิตหมอบอกหัวใจวายน้องสะเทือนใจเรื่องนี้มาก นอกจากนี้ไอซ์ปรีชญายังร้องไห้หนักและกล่าวว่ารู้สึกไม่ดีจริงๆขอโทษ ยกมือไหว้ให้เป็นกรณีตัวอย่างอย่าสั่งสารพวกนี้เลยไอซ์ยังสั่งได้คนทั่วไปสั่งได้ ไอซ์ก็ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาตามกฎหมาย